โอ้โหควันฉุย นี่ครับ โอ้อยากให้กินทะลุจอได้เนาะครับเนาะ ครับผมเพื่อนๆครับณ เวลานี้เพลานี้นะครับบรรยากาศบ้านทุ่งมะกอกนะครับ กำลังกำลังดีเลยครับ นี่ครับเมนู ที่ว่า ปลาซิวนะครับ ปลาซิวนี่เป็นปลาซิวไส้ตันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแอปปลาซิวนะครับมาติดตามกันเลยครับ ครับเกลือน้อยนะครับสักเกินช้อนชานี่ครับ กระเทียมนะครับนักๆน้อยนะครับสักสองสามสักสามสี่ช้อนนะครับเครื่องต้องถึง จะไข่ครับอันนี้ก็นักๆน้อยนะครับเครื่องต้องถึงครับสักสองต้นหรือประมาณสักสี่ห้าช้อนครับ หอมแดงครับสักห้าหัวนะครับ หากหอมป้อมหรือหากผักชีครับสักช้อนหนึ่งครับ ข่าครับสักแปดแว่นนะครับ พริกครับพริกแดงหรือพริกขี้หนูตามชอบเลยครับ ต้องถึงๆนะครับเครื่องเผ็ดๆนี่ครับขมิ้นครับขาดไม่ได้ครับใส่ไปประมาณขนาดนี้นะครับ ครับกะปินะครับ โอเค ครับ นี่นะครับ น้ำพริกติดต่ำไว้ใส่ไปเลยครับ คลุกเข้าเข้ากันเลยนะครับ ขาดไม่ได้ครับผงนัวตามชอบเลยครับ หอมขนาดเลยครับอืม โอ้โหกลิ่นทะลุออกจอด้วยเนาะ โอเคครับเข้ากันละ ครับ ตอกนี่สักสองจันนะครับ นี่ จืบ นี่ครับ บาสวยงามนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปย่างเลยนะครับครับเอามาย่างไฟอ่อนๆนะครับ นี่ย่างไปประมาณสักเกินชั่วโมงนะฮะกลับไปกลับมานะครับ ครับได้เวลาแล้วนะฮะย่างมากับประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ นี่นะครับสุกหมดแล้วครับ โอเคเอาออก เรียบร้อยเด้อครับพี่น้องมันลุ้นพอด้วยกันแล้วโอ้หอมขนาดเลยครับ โอ้โห อือหือพอครับพอโอ้โห โอ้โหควันฉุย นี่ครับ โอ้อยากให้กินทะลุจอได้เนาะครับเนาะ โอ้โหดูใกล้ๆครับเนี่ยโอ้ย หอมขนาดเลยครับหอมขนาดเลยครับ โอ้โหนี่ครับเปื่อนๆครับ จะจิ้มให้พอครับ จิ้มให้พอโอ้โหนี่นะครับบรรยากาศดีๆแอ็บปลาซิวโอ้โฟกัสนี่ครับเทครับ อ่าเห็นก็ โอเคเลยครับนี่ เหมาะขนาดเลยครับ อือหือสุดยอดครับเพื่อนๆสูตรนี้เป็นเนี้ยพอแล้วครับ รับรองบ่ผิดหวังครับข้าวหนึ่งฮ้อนๆนี่เหมาะขนาดครับครับฝากเป็นกำลังใจกันตัวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหูกระดิ่งตัวนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปก่อนนะครับ แป๊บปิดเตาเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะรีวิวพอครับนี่โหน่ากินขนาดเลยครับนี่ครับ โอ้โหดูดู หอมนะครับอยากกินทะลุจอได้นะครับ